เข้ามาในแอปแมนยูนะคะ แล้วก็ไปดูที่หน้าช็อปนี่แน่ ก็จะมีของให้เลือกมากมายเลย มีเสื้อนักเตะพร้อมเบอร์ ของต่างๆ นานา เราไปตรงนี้เลยค่ะ Trending นี่ เราถามเสื้อซ้อมใช่ไหม เสื้อซ้อมก็จะอยู่ใน Pre-match ค่ะ จัดไปกดเข้าไปเลยค่ะ นี่ดูช่วงนี้มีโปรโมชั่นลด 50%ด้วย ใส่โค้ดนี้ตอนเช็คเอาท์ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะ apply เฉพาะบาง item เท่านั้น บางอันก็ใช้ไม่ได้นะคะโอ้สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่เขาบอก almost gone แล้วจะหมดแล้วด้วยทุกคน อุ้ยมันคือเลิศอ่ะ รุ่นใหม่คือสวยมากปังมากเวอร์ กดเข้าไปจ้า อุ้ยมันยั่วมันยั่ว ดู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 สวยงามมาก ขอดูขอดูชัดๆ ขอดูชัดๆ ไหน โอ้ยหลวงพี่เดย์ของเราเลิศอ่ะ ปังมากเวอร์ มีให้เลือก 4 ไซส์นะ XS หมด มี S M L XL ว่า M แล้วกัน จัดไป 50 ปอนด์นะคะ 50 ปอนด์ก็คือตกเป็นเงินไทยราวๆปอนด์ละ 44 บาท 2,200 บาทค่ะ อ่ะ 1 ตัว add to cart เข้าไป หยิบใส่ตะกร้าไปเลยสิคะ โอเค have a coupon ไหมไหนใส่ซิเขาบอกให้ใส่อะไร Red Devil ใช่ไหมอ่ะ ใส่เข้าไป Red Devil S Red Devil นะโอเค apply ไม่ได้ มันเป็น item ใหม่แหละ ไม่ได้ลดราคา แต่ก็ไม่เป็นไรคือสวยเลิศ ต้องจัดแล้วต้องจัด ต้องจัดทุกคน